เออ บ่ต้อง
มี
บ่มีมะขามบ่ มันสิส้มบ่บัดนี้ ต้มไก่บ่มีมะขามใส่
ฮะ
ต้มไก่บ่มีมะขามใส่
โอ้
ต้มเป็น
ไข่
เออคักคักคัก
กินบ่
กิน
มันก็มักบ่ยาวแล้วว่าเนาะให้กินไข่
บ่จันกันคักกันได้บ่
ลุงมีได้เอานี่
จัดของนักมาให้เจ้าอีกอยู่
แม่นยัง
บ่ฮู้
แม่นยัง
เออเดี๋ยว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 ค่อยสิเอามาให้
แม่นยังของหนัก
เนาะยังรออยู่รออยู่เดี๋ยว
โอ้เต้าพี่น้องเนาะ ทักทายกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลยเนาะเปิดภาพมากันนี่แหละพี่น้องเลย อยู่ เพื่อนซานดินดอนตอนหญ้าของน้องเอสเพิ่นพี่น้องเลย อันนี้แท็กเตอร์เนาะ กำลัง อ่า ไถปรับหน้าดินพี่น้องเลย โอ้ โหมุ่นวัดสบายดีล่ะ โอ้
กินนะ
อะ
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
กินยัง โอ้ เอามา <laughs> เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดมา เปิดเลยอัพ
แกง
มา เปิดเปิด โอ้ เดี๋ยวจะกินมาเลย โอ้โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจพี่ละ
กินแล้วกินแล้วกินข้าวกันนะมา
ยังแล้ว
ต้มไก่
ซื้อกับข้าวมาคือกัน
ต้มไก่แล้ว
เดี๋ยวฉันกินเดี๋ยวฉันกินเฮ็ดเวียกก่อน สบายดีพ่อ โอ้ แต่เช้าแล้วบ่ ครับครับนาทีแต่เช้าแล้วบ่
เลย
โอ้เพิ่นมาแต่จักโมง
เจ็ดโมง
มาแต่เจ็ดโมงพู
จักโมงเลย้
โอ ฮะ แปดโมง
สบายดีเด้
สบายดีเด้อลุงเด้อสบายดี
อบ่ยาวเด้อ โอ้
ลุงลุง
ลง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 เห็นเลย
เอาไว้ให้ทางกันว่า
เออ
เอาให้แล้ว
สร้าง ให้เลย
ให้แล้วให้แล้ว
โดยเอาขอบใจหลายๆล่ะขอบใจหลายๆอ่ะสบายดีเด้อนายเด้อ
เออ เออ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ามีเรื่อง
ไปชื่อให้ทางบ่จันปะ
เอาบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ฮะ
บ่เป็นยังหรอกคนได้กินอยู่
เลยเลย
บ่เป็นยัง โอ้
ว่าไอไอพอพอจ้างสามล้านนี่
หืม สามล้านบ่ พอจ้างพอจ้าง ครับครับ อืม ระวังระเบิดเด้อ
นี่เด้อนำเด้อ
โดยโดยระวังระเบิดเด้อ
มีระเบิด
บ่มีบ่จะฮู้ได้ไหนบ่มีมันอยู่ในขี้ดินพุ่น
โอ้แล้วเคยเคยจูดดังไฟอยู่
จุดมันก็ยังบ่ต้องฮอด ยังมันอยู่เลิกพุ่น
ก็ก็ระเบิดก็อายก็หมดละ
นั่นแหละ ไอ้ปั๊บหน้าดินพี่น้องกันเนาะ ครับครับ อ่าเด้อ ปรับหน้าดินไหมพี่น้องกันเนาะ ทาง
มีระเบิดบ่เนาะ ระเบิดบ่มีบ่ ฮะ โอ้สบายดีเนาะ
สบาย กินข้าวกินน้ำหรือเปล่า
ยังอยู่
ต้มไก่
โอ้ คักแล้ว
ใครเป็นคนต้มไก่
น้องเอง
ต้มเองเลย
เออยังไม่ชุก
โอ้ยังบ่สุก
โอ้ยมัน ย่านระเบิดได้
ผมมีระเบิด
บ่มีบ่
เลย
จะหู้แล้ว
บ่ได้ได้ เนาะมันเทื่อมันลุ่มตื้มตั้มมานี่มันพังอยู่ในดินโพ
มันยังลุมอยู่ดิ
แม่น ถ้ามีก็โครงการเพิ่นเอาไปเพิ่นแล้วเนาะ ไปตรวจเบิ่งเพิ่นแล้วแหละ จะได้ดินมันสิพอป่ะนี่ ดินมันบ่พอได้นี่ เนาะดินมันตับอยู่ทางนั้น
อ่า ปรับหน้าดินไหมพี่น้องเนาะ
ได้ดูไหม เจ้าเนาะ นี่เดินไปเลย
ใส่ต้มไก่ สบายดี ต้มไก่ป่ะ ไผ่ต้มไก่ เจ้าต้มป่ะ เจ้าขึ้นครัว เจ้าต้มหรือพัวต้ม เจ้าต้มเองบ่ นางเอ็ดต้มบ่ ต้มใส่ยัง ใส่หม้อ <laughs> เปิดเบิ่งดู อ๋อก็ต้มไปโตเลยบ่ นึกว่าบ่ได้ซีกบ่ บ่ได้ผักเลย เอาไก่มาได้ใส่ ไก่เจ้าเอง มาเด้อ เกินไปต้มไก่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย ปวดบัวๆอยู่ต้มสมๆเด้อ ใส่สมหลายบ่ ใส่สมได้หลายไหม บ่มีมะขามบ่ ใส่มะขามนำ ใส่มะขามนำใส่มะขามนำ ทางน้องเพื่อนพี่น้องกันเนาะต้องไก่ท่า ทีมงานเขาเนาะ เออ โอ้ดินบ่พอได้เนาะพี่น้องเนาะ ที่นอนตอนหญ้าบ่พอได้นี่ เอ้ย อัพ อัพ เออ อ่าต้อง ดินบ่พอแล้วพี่น้องไอ้ดินหน่อยเนาะ ดินบ่พอได้เนาะ อ๊บ สี่หมักไทยพี่น้องเนาะ อ่า ทางครอบครัวน้องเอสพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ยันแต่ดินบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาแต่เช้าพี่น้องกันพร้อมบ่ฮ้อนแดดนาย ครับ เฮ้ย
เครื่องทาง หรือว่าจังได
อ่า ฮะ ยังบัดเลยพวกเครื่องทางไหน ดินนี่บ่พอแล้วดินนี่เนาะ ฮะคนบ่ดีคำใส่อีกเลยเนาะส่วนมากมีแต่คนบ่ดีคำใส่เนาะแทรกเตอร์นี่ มีแต่คนบ่ดีคำใส่เนาะมา
ไล่ลงมาแล้วก็มีเอามาแถวนี้แหละ จะมีเทียน
พกอยู่บ่ไหนเพื่อนน่ะ พกตรงนี้ป่ะ
อ่า
อ๋อ ห้องขนาดเนาะเพิ่นก็ได้ เออ ส่วนมากเพิ่นมาไกลเนาะ มาแต่แข่ง
นี่อยู่บ้านเมืองจันทน์นี่เด้
ฮะ
เรามาเช่าเฮือนอยู่บ้านเมืองจันทน์
เออเราน่ะเป็นคน เป็นคนแข่งบอดี้คำไซเสียงปากเราน่ะ เสียงคนม่วนไหน
อายก็ยาก
ยาระเบิด
เรานวดลายกว่าอาย
นวดในกระไรกันนี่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 
เบิ่งนวดลาว
นี่นี่นี่ในกระไรกันนี่ เออ
อ่าเนาะ ถ้าได้โน่นโตเพื่อนพอเจ้านี่สิพออยู่
มังที่มันเป็นยังเงินพอเจ้านี่
ดันลงมา
มางแล้วยื้อใช่อ่ะ
ฮะยุบตุก ครับ มันหลายมันโนนโพดเนาะ เพราะว่า หมองนี่ว่าเนี่ยมันลุกปกหลายเนี่ยหมองนี่นะ
แบบอันนอกกันแบบเพิ่นขายนี่ก็บ่มีบ่ ขายเป็นดังรถนี่
มันมีเลยมันต้องมีคนจก
เนาะ แต่เพิ่นเขาซื้อเป็นลังมาปอกใส่อีกนะ แต่ถ้ามันบ่อยากพอได้นี่
บ่พอเลยแหละบ่มันจะพอ
และยังสิสุบลงมาแต่พุ่นอีกอยู่
อันกล้องน้ำประปาเนาะผู้ดียากโอ้
สุบลงมาแต่พุ่นอีก
ผู้ดีกอกน้ำนั่นนะผู้ดีผู้ดีเห็นเบียกยาก
โดย พอดียากเนาะ
แม่น
คันแบบบ่มีตัวนั้นสบายเนาะ
สบายนะ
ไปเอาแต่พุ่นเลยเนาะ แต่มุกมาก ยัง
แม่น
มาเร็ว
เออ โอ้บ่พอแล้วดินนี่
พอแล้วไปพูดแล้วขึ้นไปเบิ่ง ต้มไก่ต้มกาผมไป
ไปน้ำไปน้ำ พี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่มะขามบ่น้อง
นี่
บ่มีมะขามบ่ มันสิส้มบ่บัดนี้ ต้มไก่บ่มีมะขามใส่
ฮะ
ต้มไก่บ่มีมะขามใส่
โอ้
ต้มเป็นโตได้แล้วเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดแบบคือเมื่อวานนี่เด้
โอ้มันมีไข่บ่เฮ้ยน่ะ
ไข่ละไข่เบายาวกินไข่
เออคักๆๆกิน
กินบ่
มันก็มักบ่ยาวแล้วเนาะให้กินไข่
บ่จันกันคักกันนะบ่
ลุงลีได้เอาลุงลีก็จะกินแล้วแล้วว่ากินตับแล้วว่า
เออ
โอ้
เราจองแล้วเรา
ไข่ไก่ยังไข่อยู่ว่าจะมานี่
เลย
โอ
มัน้ไข่มองอื่น
อ๋อมันไข่มืออื่น
เลยเอาต้มให้ทีมงาน
มันล่มไก่พี่น้องเลยเนาะ โอ้เธอหน้าเธอใน
นี่ อย่าเห็นเลยติ
บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดเองล่ะเด้อ เธอหน้าเด้อ มันสิเบิดไก่เจ้า
บ่หมดดอกเต็มใจ
อ๋อไข่ไก่แบบว่ายังขาวๆเลยพี่น้องนี่
มันไข่มองอื่นแล้วเอาไปต้ม
เออ
โอ้มันถวดชวดอยู่พี่น้องอมน้ำมันเนาะ
ไก่ต้มไก่มื้อนี้ไผมาคือหลายแท้อยู่หั่นเนาะ
เนาะ
ตูบน้อยนี่คนแก่นขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ยุงลายเมื่อคืนนี่
นอน ฮะ
ยุงลาย
ยุง
เลย
ยุงลายคือยุงลาย
ยุงหลาย
เลย
มีมุ้งกลางอยู่บ่
นี่
เออกลางเอาเด้อเนาะ ทำบ่กลางมุ้งหั่นโอ้พี่น้องอันตรายเด้ คบหมอ หำน้อยได้เนาะ
เออ
โอ้ใหญ่มาพี่คนหลายเนาะ คนเกณฑ์ มาใหญ่มาถึงว่องนะ เนาะ เห็นบ่เออสบายดีได้ทาง น้อง เก็ตเนาะพี่น้องเนาะน้องเก็ต <laughs> เออเราดีใจนะได้ใบตะดินมาขึ้นแล้วก็ได้ปั๊บดินใหม่อีกมื้อนี้เนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องไงมันลุ่มตึมตั้มเนาะ นี่แต่ รอ อ่าของนักอีกอยู่ นะ จัดของนักมาให้เจ้าอีกอยู่
แม่นยัง
บ่ฮู้
แม่นยัง
เออเดี๋ยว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 ค่อยที่เอามาให้
แม่นยังของหนัก
เนาะยังรออยู่รออยู่เดี๋ยว มื้อนี้มื้อนี้กับมื้ออื่น เนาะ <laughs> เออจัดของนักให้อีกอยู่
เอา บ่จันสิจัดของมื้อนี้บ่บ่จันสิจัดของหนักให้ทางน้องเอสเนาะ
แม่
ตามเบิ่ง
ฮะ เราบ่บอก ติดตามเบิ่งเราอะ
เออเออ
เออ
บ่ยาวอาจสิฮู้
บ่ยาวก็บ่ฮู้กันเด้
บ่ยาวไปกับ บ่บ่จัด
ไปก็บ่เราบ่บอกนี่ เดี๋ยวติดตามเบิ่ง เอ็ดโอ้โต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  เอาออกแล้วไปย่างบ่ต้นนั่นน่ะ
ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกต้น
มักซีดา
ต้นมักชีดา โอ้โตโตโตระเบิด เขาเลี้ยงไข่ แก่นนี่เนาะ
อ๋อผมรู้
โอ้โตโตโต
โอ้ยยับได้บ่ยาว
หาระเบิดบ่
ไม่ได้เมื่อหาลูกหาเมียได้หัน
โอ้ ใครคอยได้น่ะ
ไก่เบายาวจองแล้วไก่
โอ้
เอ๊ะ
จองแล้วไก่ตับกับเบา
ก็
เบายาวจองแล้ว
เอามาเลย
เบิดแล้ว หัวก็เบิดแล้วล่ะว่ะ
เออตีนแล้วก็สิเอาบ่
โดย
เออให้แล้วรถตีนนะ ระวังไงระวังไงเจอระเบิดกันโอ้ย
เอ็ด หินบ่พอพี่น้องกันเนาะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบวู้ ฮึบ ฮึบฮึบวู้ เอ็ด อ้าวพี่น้องกันเนาะ เฮ็ด ฮึบ ฮึบฮึบวู้ เฮ็ดฮึบฮึบฮึบวู้ เฮ็ด อ๋อไทยพี่น้องเหรอ อ๋อบริยานกินแกนจะดีเนาะ กินไปกันแกนหนึ่งกับบริยานพี่น้องเนาะ เอาล่ะไปยับเลยเลย ยับเลยยับเลย โอ้ น่ากลัวน่ากลัวพี่น้องเลยเนาะ ทำคนเป็นเลยดิ
เลยเนาะ โอ้หมดเลยเนาะต้นไม้ต้นตอก
โอ้ขี้ดินนี่ทำได้หมองนี่นี่พ่อเนาะ เอาออกแล้วไปยังพอ
เอาเพื่อนออกเลย
เอาเพื่อนออกแล้วไปยัง
ออกเลยพ่อ อ๋อก็ไม่ผมดูเนาะ เอาลงไปพุ่นเบิด อันนี้อันนี้นี่มันเป็นดินมาดินผมแล้วว่า
มันบ่พอพี่น้อง
แม่น
เป็นคุมบ่ม ดินผมเนาะ
ถ้าคืออะไรเอาเอามองดินมองนี่ออกเลยคักพี่น้องเลย
บ่ เพราะว่ามันมีว่าดินว่าดินดานแล้วมันนะดินว่าก้อนมาเป็นระเบิดเนาะ
อันนี้มันมันเป็นมันจะเป็นนุบมองนุบมองนู้นเนาะพี่น้องเนาะ ดินบ่พอแล้วบาด อืม พี่น้องกันเนาะ
เพื่อน
ก็คือ
เลี้ยงได้สามดังพอดี
โอ้
อันนี้ยังยังยังบ่เข้าระบบปานใด ยังค้างอยู่ตัวนี้พี่น้องไอ้มั่งเฮือนเรากับมั่งบ่ได้
ยัง มวยมึงนอน
มั่งเรามั่งเฮือนเราแต่บ่มี เงินพุกให้เราโอ้เว้นอีกแล้ว
มวยมึงนอนเราอะ มาตีแล้วล็อกพี่น้องเนาะ
ความจริงเนาะดินแล้วเนาะเอาละลัดน่ะเนาะเพียงกันเลยนี่งาม
มามาติดหมองนี่เนาะเฮ้ยบัดนี้
ให้ให้เพิ่นปรับตัวนี้แล้วลงอีกน้อย
ไอ้มา
ระวังระเบิดเด้อ เบิด
มันเป็นดินทางเลยนี่
ระเบิดหลายได้นะ
ดินทางโอ้
ถ้าคือไล่หมองนี่ลงไปนี่พอดี
โอ้
เอาถ้าพี่น้องกันเนาะกะ ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยว่าผลงานของ ทางรถแทรกเตอร์เพิ่นออกมา ที่ออกมาแบบไร พี่น้องกันเนาะอ่า พี่น้องเลย
บ่มีระเบิด
ดีอกดีใจแทนทาง ครอบครัวน้องเอสใจหลายพี่น้องกันเนาะ อ่า อันนี้เอาไว้ก่อนโฮมตัวนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีแต่มายาวกันที่ได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเด้อพี่น้องกันเนาะ เอ่อต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องและก็ทางผู้ใหญ่ใจดี
จบมา
ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนาะเบิ่งผลงานทางทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังปรับหน้าดินหมู่ว่าสิได้จักจักโมงพี่น้องเนาะเอ่อแล้วจักโมงกะ เอ่อ ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดแต่เจ็ดโมงมาบ่เสียง
แม่นเจ็ดโมงน้อย้
โอ
มาฮอดก็กำลังตำรวจ
กำลัง
งาไม้ออกไป
กำลังเริ่มนะเนาะ
เริ่มพอดีเลย
โอ้ ถ้ามีดินเนาะ มองเพิ่นจกเด้อ มาปรับใหม่แล้วโอ้คักพี่น้องเลย รักอันมาลายนั่นมันคือรักยังน่ะ ออกไรบ่
โอ้บอกแล้วว่า
เป็นคุณรักคุณหลวงบ่
รักหลวงเนาะ
โอ้
ได้เอาอ้อหมอได้ได้อยู่
มีคำรอบหน้า
โดยโดย
พักใหม่
พี่น้อง
อ๋อไม่ดูด้วยหาแม่ครับ
ฮะ เห็นบ่
อ๋อไม่ดูประตูแม่ เอาแม่ให้ดูจ้ะนะ เดี๋ยวมา
เอาสาพี่น้องเลยเนาะมีแต่พญาวกับที่ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อน พี่น้องเลยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่สู่คนพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของพญาวคือเก่าคือเดิมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อพบกับพญาว ยังไง <laughs> อ่า ขออภัยหลายพี่น้องเลยเนาะเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดี